ปลาหมอคางดำเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ที่มีความสามารถในการแพร่พันธุ์ทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งทำให้ในปัจจุบันนี้ ปลาหมอคางดำกลายเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำท้องถิ่นรวมทั้งมีผลกระทบอย่างมากต่อระบบนิเวศในประเทศไทยของเรา วันนี้เรามาดูลักษณะภายนอกลักษณะโครงสร้างและการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆที่ทำให้เจ้าปลาตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆกัน ลักษณะภายนอกของปลาหมอคางดำตัวเต็มวัยนะครับในตัวผู้เราจะเห็นชัดว่าช่องปากของเขาหรือว่าช่อง buccal cavity ของเขาเนี่ยจะขยายใหญ่กว้างกว่าปลาเพศเมียเป็นอย่างมากเลยนอกจากนั้นเนี่ยครับส่วนท้องของปลาเพศผู้เนี่ยจะคอดเว้า ผอมนะฮะอันนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าปลาหมอคางดำเพศผู้เนี่ยครับเขาจะอมไข่แล้วก็ลูกที่ เพิ่งฟักออกเป็นตัวนะฮะไว้ในช่องปากอันนี้จะทำให้ลูกปลาของเจ้าปลาหมอคางดำเนี่ยมีอัตราการรอดตายที่สูงมากเพราะว่า พ่อปลาเนี่ยทำหน้าที่ดูแลลูกไว้ บางครั้งเนี่ยลูกปลาก็ว่ายออกจากปากของพ่อเนี่ยออกมากินอาหารออกมาดำรงชีวิตอยู่ภายนอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีศัตรู เข้ามานะครับพ่อปลาก็จะรีบอ้าปากให้ลูกปลาว่ายมาหลบในปากก็จะทำให้ลูกปลาเนี่ยปลอดภัยจากนักล่าต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ปลาหมอคางดำมีอัตรารอดที่สูงมากดำรงชีวิตแล้วก็อยู่ในแหล่งน้ำที่มีผู้ล่าต่างๆได้ดีครับ สำหรับลูกปลาหมอคางดำที่ออกจากปากของตัวผู้ออกมาแล้วนะฮะออกจากปากพ่อเขามาเติบโตในแหล่งน้ำอิสระมาเติบโตอยู่ภายนอกแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปร่างลักษณะนะครับที่ คล้ายกับปลานิลเป็นอย่างมากทีเดียวซึ่งตรงนี้ครับจะเป็น เหตุผลสำคัญที่เกิดความเข้าใจผิดในการนำเอาปลาหมอคางดำเนี่ยไปเลี้ยงยังแหล่งน้ำต่างๆเพราะเข้าใจว่าคือลูกปลานิล หน้าตาของปลาหมอคางดำวัยอ่อนกับปลานิลคล้ายกันมาก จากตัวอย่างของเราที่เห็นนี่นะครับปลานิลเนี่ยครับจะมีหางที่มีลายเสมอนะฮะจะมีขีดขวางอยู่บนหาง ชัดเจนนอกจากนั้นบนลำตัวของปลานิลก็จะมีลายขีดขวางเป็นสีดำจำนวน 7-9 แถบสำหรับปลาหมอคางดำหางจะไม่มีลายครับ หากจะมีลวดลายขีดขวางบนลำตัวเนี่ยปลาหมอคางดำก็จะมีลายขีดขวางสีดำเพียงแค่ 4-5 แถบเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับในลูกปลาวัยอ่อนที่มีขนาดน้อยกว่า 3-4 เซนติเมตรเนี่ยครับลูกปลานิลเองหางก็จะไม่มีลาย นะฮะอันนี้เราจะใช้การดูขีดบนตัวเท่านั้นขีดบนลำตัวของลูกปลานิลจะมี 7-9 แถบส่วนปลาหมอคางดำจะมี 4-5 แถบครับ เรามาทดลองเปิดช่องท้องของปลาหมอคางดำดูนะครับว่าอวัยวะภายในช่องท้องของเขาเป็นอย่างไรบ้าง อวัยวะแรกเลยครับที่เราจะเจอนะครับก็คือถุงสีเหลืองที่ด้านในจะเห็นเม็ดไข่อยู่เต็มไปหมดนั่นคือรังไข่หรือโอวารีครับ รังไข่ของปลาหมอคางดำจะมีลักษณะของไข่ที่พัฒนาการไม่พร้อมกันไข่ที่แก่หรือไข่ที่สุกแล้วก็จะปล่อยออกมาก่อนไข่ที่ยังไม่แก่ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์หลังจากนั้นก็จะปล่อยไข่ออกมาได้อีกนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ปลาหมอคางดำสามารถวางไข่ได้ตลอดปีในขณะที่ปลาบางชนิด รังไข่ทั้งหมดของเขาจะมีการสุกไข่พร้อมกันและปล่อยไข่ออกมาครั้งเดียวซึ่งบางทีต้องรออีกถึง1ฤดูกาลหรือถึงปีถัดไปทีเดียวซึ่งบางทีก็จะทำให้ปลาบางชนิดวางไข่ได้แค่ปีละครั้งเดียวในฤดูผสมพันธุ์วางไข่ครับ นอกจากนั้นนะครับอวัยวะที่เห็นในช่องท้องของปลาหมอคางดำส่วนใหญ่จะเป็นลำไส้ลำไส้ยาวเป็นลักษณะของปลากินทั้งพืชทั้งสัตว์และปลากินพืชในขณะที่ปลากินเนื้อหรือ carnivorous fish จะมีลำไส้สั้น นอกจากนี้ก็จะพบ อวัยวะภายในช่องท้องของปลาหมอคางดำอีกอันหนึ่งก็คือไต ไตของปลาหมอคางดำเนี่ยจะเป็นอวัยวะสีแดงอยู่แนบติดกระดูกสันหลังด้านในอยู่หลังถุงลม ไตทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียจำพวกไนโตรเจนและควบคุมสมดุลเกลือแร่ในร่างกายครับ ในปลาน้ำจืดไตจะทำหน้าที่ควบคุมเกลือแร่ในน้ำเลือดโดยการเก็บเกลือไว้และขับถ่ายน้ำออกมา ปลาน้ำจืดจะมีปัสสาวะที่ค่อนข้างเจือจางแล้วก็จะมีการขับถ่ายปัสสาวะออกมาตลอดเวลาส่วนในปลาทะเล น้ำในร่างกายของปลาจะแพร่ออกสู่ภายนอกตลอดเวลาปลาจะเกิดการเสียน้ำตลอดดังนั้นแล้วปลาทะเลจะต้องอ้าปากกินน้ำเข้าไปตลอดเวลาน้ำที่เข้าไปในร่างกายก็จะเข้าไปอยู่ในเลือดเกลือที่อยู่ในเลือดก็จะถูกขับออกโดยการทำงานของท่อไต ซึ่งก็จะทำให้เกลือเนี่ยถูกขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะปัสสาวะของปลาทะเลจึงมีความเข้มข้นสูงส่วนน้ำก็จะเก็บรักษาไว้ในเลือด ส่วนในปลาหมอคางดำซึ่งถือว่าเป็นปลาที่ดำรงชีวิตได้ในความเค็มช่วงกว้างเขาเรียกว่า euryhaline fish การทำงานของท่อไตของเขาก็จะต้องทำงานได้ทั้งสองแบบนะครับสามารถทำงานได้ทั้งเก็บน้ำ ทิ้งเกลือเก็บเกลือทิ้งน้ำขึ้นอยู่กับสภาพความเค็มที่เขาเจอ ไตที่มีประสิทธิภาพเนี่ยแหละครับจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปลาหมอคางดำดำรงชีวิตอยู่ได้ในทุกสภาพน้ำนะครับ นอกจากไตแล้วเหงือกของปลาก็เป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้ปลาหมอคางดำดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้เหงือกของปลาปกติทำหน้าที่ในการหายใจรับออกซิเจนจากน้ำเข้าสู่เลือด นอกจากนั้นเหงือกยังทำหน้าที่ในการขับเกลือออกจากเลือดได้ด้วยสำหรับ ปลาที่อาศัยอยู่ในความเค็มช่วงกว้างเหงือกของเขาจะมีขนาดใหญ่ สังเกตเห็นนะครับว่าเหงือกของปลาหมอคางดำจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว และเหงือกนี้นอกจากจะทำหน้าที่รับออกซิเจนได้มากเพราะมีขนาดใหญ่แล้วยังทำหน้าที่ในการขับเกลือออกโดยใช้โครงสร้างของเซลล์ที่เรียกว่า chloride cell chloride cell เป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ active transport ขับโซเดียมและเกลืออื่นๆออกจากเลือด ในปลาหมอคางดำ chloride cell จะอยู่ที่ฐานของ secondary lamella ในเหงือกทำหน้าที่ผลักเกลือออกจากเลือดด้วย active transport นั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ปลาหมอคางดำทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงความเค็มได้มาก แล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้มากทีเดียวครับ